มันก็สูตรแรกแนะนำให้กดตัวสุดท้ายนะครับ แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ สูตรที่สามกดที่โรบินสันสามวิแล้วกดออกค้างสามวิกดที่โรบินสันนะครับสาม สามวิ กดสามวิแล้วออกนะครับ แล้วน้องเขาบอกว่ากดค้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ โอ้ค้างเฮ้ย เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สูตร สูตรนี้แตกนะครับ โอ้โห โอ้โห มาลุ้นนะครับว่าเป็นตัวอะไร
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากกาง ไอ ดี หรือว่าใครที่อยากซื้อ ไอ ดี นะครับ ก็ซื้อไปเอ๊ะก็ทักไปในเพจพี่ได้เลยนะครับ ก็เพจตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากกางก็กางเฟซนี้เลยนะครับ ก็เป็นลูกน้องของพี่เองนะครับ ถ้าเกียร์น่ะบอกเลยนะครับ ให้ถีบหน้าเลยนะครับ ให้ถีบหน้าเลย งั้นเราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ โอเค ก็อยู่กับผมสันติโนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนะครับ มี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองนะครับ ก็นั่นแหละพี่จะมาใช้สูตรนะครับ สูตรแบบเออที่น้องๆคอมเมนต์กันไว้ในคลิปที่แล้วอะเต็มเลยนะครับ กูไม่รู้ว่าจะเปิดสูตรไหนก่อนนะครับ โอเค อย่างแรกก็ต้องขอบคุณน้องบาเอ็มนะครับ ที่สละ ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะครับ โอเค มันก็สูตรแรกแนะนำให้กดตัวสุดท้ายนะครับ แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ใครที่มีสูตรเด็ดๆ ที่คิดว่าเด็ดอ่ะ เออ ก็เม้นมาได้นะครับ เออ หลายคนก็ถามว่าสูตรไม่มีอยู่จริงนะครับ ก็ไม่มีอยู่จริงแหละ มีอยู่จริงหรือไม่จริงก็ช่างมันเถอะ แต่ว่าพี่มาทำให้เป็นสีสันนะครับ โอเค ถ้าใครมีก็เออ เม้นมาได้นะครับ ประเทศแรกโปรตุเกสว่ะโปรตุเกสนะครับ เบอร์สาม บอลทองสูตรแรก โอ้โห เกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ บอลทองนะครับ โอ้โห ไปแล้วนะครับ โอเค งั้นเราไปดูสูตรต่อไปเลยนะครับ ว่าสูตรต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค งั้นก็วันนี้ผมขอแค่ตัวเดียวก็พอ กดตัวที่สาม เออ กดที่ตัว กดตัวที่อยากได้สามครั้งนะครับ โอเค ตัวที่อยากได้สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะแตกหรือเปล่านะครับ จะแตกหรือเปล่านะครับ โอ้โห สูตรของน้องคนนี้ก็เกลือนะครับ แต่ว่าเยอรมันว่ะ เย- เยอรมันนะครับ เบอร์สิบเอ็ดบอลเทาโอ้โหเรียบร้อยเกลือเลยกู โอเคถ้าใครคิดว่าสูตรใครแน่หรือว่าสูตรใครเจ๋งอะเม้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปพี่จะมาเปิดให้ดูนะครับ โอเคเก้าร้อยทองนะครับโอ้โหผ่านอย่างเร็ว สูตรที่สามกดที่โรบินสันสามวิแล้วกดออกค้างสามวิ หนึ่งร้อยแตกต่อเลสนะครับแตกต่อเลสว่ะของน้องเขาแตกต่อเลสนะครับแต่ว่าของกู จะเกลือหรือไม่นะครับ กดที่โรบินสันนะครับสาม สามวิ กดสามวิแล้วออกนะครับแล้วน้องเขาบอกว่ากดค้างนะครับไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ โอ้ค้างเฮ้ย เรียบร้อยนะครับโอ้โหสูตรตัวนี้แตกนะครับโอ้โห โอ้โหมาลุ้นนะครับว่าเป็นตัวอะไรโอ้โห ผ่านไปหนึ่งสูตรแล้วนะครับกับหนึ่งตัวนะครับตัวไหนครับตอเลสหรือเปล่าโอเคตอเลสนะครับโอ้โห น้องเขาบอกว่าได้ตอเลสนะครับ สูตรกดที่โรบินสันสามครั้งนะครับ กดที่โรบินสันที่โรบินสันสามครั้งนะครับโอ้โหลิ้นกูพันกันนะครับ เนี่ยน้องบอกว่าแตกต่อเลสแม่งแตกจริงนะครับโอ้โห ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งสูตรโอเคงั้นเราไปสูตรต่อไปเลยนะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ขอยินดีด้วยนะครับ กดที่ล่างโอเว่นหนึ่งครั้งแล้วกดค้างสาม เออน้องเขาบอกว่าแนะนำนะครับสองหรือสามครั้งโอ้กูอ่านไม่ทันนะครับโอเคขอโทษด้วยนะครับจากที่กูอ่านนะครับโอเค มามา ก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ฝนตก โอเคผมจะกดที่โรบินสันนะครับแค่นั้นแหละมาลุ้นว่ามันจะแตกอีกหรือเปล่านะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่แตกว่ะโอ้โห แต่ว่าเมื่อกี้แม่สูตรเขา แม่นจริงว่ะโอ้โหบอกว่าได้ต่อเลสก็ได้ต่อเลสเลยนะครับ แต่ว่าแพ็คเนี้ยไม่คุ้มเลยนะครับโอ้โหรอบนี้ไม่คุ้มเลย โอเคเหลือเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยเราจะได้อีกตัวหรือเปล่านะครับกับสูตรของ เอฟ ซี นะครับ โอเคสูตรต่อไป กดที่ซาร่าหนึ่งครั้งแล้วกดค้างห้าวินะครับ กดที่ซาร่าหนึ่งครั้งแล้วกดค้างห้าวินะ จะแตกหรือเปล่านะครับ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค งั้นก็มาลุ้น โอ้โหไม่แตกว่ะ โอ้โหไม่แตกว่ะเยอรมันนะครับ เบอร์สองบอลเทาโอ้โห เรียบร้อยแล้วกู เรียบร้อยแล้ว อือหือ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ กดที่โรบินสันหนึ่งครั้งอีกแล้ว กดค้างสามวิอีกแล้วนะครับ สูตรนี้โอเค โอ้โห รู้สึกว่า มันจะแตกบ่อยนะครับ ทำไมเม้นเยอะจังนะครับ โอ้โห กดหนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดค้างสามวินะ กดค้างสามวินะครับ โอเค มารู้ เออ มาดูกันนะครับ ว่ามันจะออก โอ้โห ไม่ออกว่ะ แต่ว่ามันออกครั้งเดียวนะครับ โอ้โห แต่ว่าก็ไม่ออกอีกเลย เบอร์สิบเอ็ดว่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ โอเค ตอนนี้ทองเราก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเหลือสองร้อยทองสุดท้ายไว้เปิดของผมด้วยนะครับ โอเค สูตรต่อไป ก็ตามนี้เอาเลยนะครับ พี่จะไม่ พี่จะไม่อ่านแล้วนะครับ ผมก็จะ เออ ทำตามสูตรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกอีกหรือเปล่านะครับ โอเค เจอหลานนะครับ เจอหลาน ขอตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ เจอหลานเนี่ยผมอยากได้นะครับ โอเว่นไม่เท่าไหร่นะครับ อยากได้เจอหลานนะครับ โอเค จะแตกหรือไม่ อุ้ย ไม่แตกว่ะ โอ้โห อะไรอังกฤษ อังกฤษอย่าซาร่านะ มึงอย่าแถวบนนะ โอเค ใครวะเนี่ย โอ้โห ซาร่า โอ้โห บอกว่าอย่าซาร่ามึงมาจริงเลยนะครับ โอ้โห อยู่ติดไอคอนหรือเปล่านะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย จนเครียดกินเหล้า จุดของผมประมาณนี้เลยนะครับ น้องๆก็อ่านเอาเองนะครับ พี่ขี้เกียจอ่านแล้วนะ โอเค ก็นี่นะครับ ไอตู่นะครับ พูดว่าไอตู่ ไอตู่นะครับ ไอตู่จงออกมานะครับ พี่ตู่ โอเค กดไปตรง เจอรานนะครับ ผมอยากได้เจอรานนะครับ ผมขอเธอไอตู่ จงออกมานะครับ กูไม่ได้เงินเลยนะ โอเค มาลุ้นว่าไอตู่จะออก โอ้โห ไม่ออกว่ะ สูตรนี้แม่งโคตรเหี้ยเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ว่าจะเอาไปลองนะครับ โอ้โห สูตรไอตู่เนี่ย โอ้โห ฝรั่งเศสเบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ โอ้โห เกลือ เกลือเลยสูตรไอตัวเนี่ย โอเค ทองเราก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ว้าย กูว่าจะแตกไหมเนี่ย โอเค สูตรนี้ต่อเลยนะครับ กูขี้เกียจอ่านแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกอีกหรือไม่นะครับ ผมขอแค่เจอรานตัวเดียวพอ ว่าวันนี้น้องบาเอ็มจะได้คุ้มหรือเปล่านะครับ ที่ส่งมาให้ผมเปิดนะ โอเค เจอรานนะครับ เจอราน โอเว่น โอเว่นก็ได้ โอเว่นก็ได้ กูยังไม่มีนะ โอเค มาลุ้นนะครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับ โอ้โห ไม่แตกนะครับ ก็เกลือนะครับ โอ้โห สูตร สูตรแตกตัวเดียวนะครับของน้องอันนั้นอะ เบอร์สิบเอ็ดบอลทอง อือหือ ชิบหายละ ชิบหายละ โอเค เหลืออีกสองร้อยนี่ผมจะไม่ขอใช้สูตรนะครับ ผมก็จะเปิดไปธรรมดาของผมเองเลยนะครับ เผื่อแบบมันจะมีดวงนะครับ โอเค สูตรลิเวอร์พูลนะครับ ขอเจอราน โอเว่น สองตัวนี้นะครับ ต่ออย่ามา โอเค ไม่แตกนะ โอ้โห ไม่แตกนะ โปรตุเกสนะ เบอร์สิบแปดนะ บอลเทานะ โอ้โห กดข้ามเลยครับ โอเค งั้นมาลุ้นนะครับว่ารอบนี้มันอาจจะแตกก็เป็นได้นะครับ โอเค ครั้งสุดท้ายแล้ว ปฏิ ปาฏิหาริย์อาจจะมีนะ โอ้โห เรียบร้อยนะ โอเค ก็ ก็น่าจะเกลือนะครับวันนี้ มาลุ้น โอ้โห เอ็มบัปเป้ก็ยังดีนะ โอเค งั้นก็คลิปนี้ใครมีสูตรเด็ดๆอ่ะ เออ ก็เมนมาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดนะครับ โดยใช้สูตรของน้องๆนะครับ งั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์กดซับให้พี่ด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย กดซับให้พี่ด้วย
Wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.